ว้าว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  สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายบ่ายวันพุธกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลมื้อนี้พากินหมูกระทะค่ะหมูกระทะหมูสามชั้นเลยเด้อซีฟู้ดกับบ่มีมีแต่หมูสามชั้นล้วนๆเลยค่ะ หมูสามชั้นล้วนๆเลย ซื้อเลขบ่ถูกเด้อบ่ได้ซื้อดอกเว้าประชดซื่อๆซื้อเลขบ่ถูกบ่ได้กินดอกซีฟู้ดนะคะ มากินกันเลย อ๋อ นี่ค่ะตันหยงน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะแพ็กเกจใหม่จะ300 มิลลิลิตร60 บาทนะคะ มีหน้าร้านที่ตันหยงหมูกระทะกบินบุรีค่ะ น้ำจิ้มแบบว่าเข้มข้นแห้งนี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะนี่ แบบนี้เลยไม่ต้องเติมพริกกระเทียมอะไรทั้งนั้นเลยค่ะปกติเฮากิน หมูกระทะเฮาต้องมาเติมนู่นนี่นั่นแม่นบ่อันนี้บ่ต้องค่ะ นี่ อ๋อ จวดๆกันเลยค่ะ จิ้มจิ้มจิ้ม เน้นหมูก่อนอันดับแรก มักคือกันบ่หมูสามชั้นเจ้มักแบบว่า หมูกระทะนี่มักกินแต่หมูสามชั้น ให้มันทำแบบนี้จุ่มมัน น้ำจิ้มจวดๆตันหยงน้ำจิ้มหมูกระทะ ท่านใดไม่สะดวกไปกินหน้าร้านกบินบุรีก็สั่งได้นะคะ นี่น้ำจิ้มสูตรนี้มีมา21 ปีค่ะเป็นสูตรแบบว่าดั้งเดิม ครับ มันยังได้เปิดไปสายกลาง มันจะผู้จมเลขล็อกเลขล็อก <laughs> ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอค่ะ เนี่ยอย่างนั้นมา เข้มข้นแห้ง รายละเอียดการสั่งซื้อจะให้ไปตรงแคปชั่นแล้วก็คอมเมนต์นะคะ มีไฟเหรือเด้อนี่ กินหมูกินผัก จิ้มน้ำจิ้มมันจวดๆเอ้ย เลิศ ก็เลิศกันยัง ครับ เกือบแค้น กินกับหมูหลาย ซดน้ำซุปนำแหน่ หมูไหมล่ะ ผัก วุ้นเส้น ผักเหลือๆ มื้อนี้ มื้ออื่นก็กลายเป็นสุกี้จ้ะ <laughs> น้ำจิ้มก็อันเก่าหั่นล่ะ อยากนำบ่พี่น้อง อยากนำบ่ อยากนำบ่ มื้อนี้เปิดเบิ่ง Facebook เห็นอยู่สองข่าว ข่าวล็อกเลขนี่ล่ะ แล้วก็ข่าวประกวดนางงามอยู่สงขลาค่ะ หาลางเทื่อก็ยุ่งก็ยากจ้ะ นั่นล่ะ ป๊าด หมูสามชั้นเน้นๆ เลย เบิ่ง เป็นคนกินเร็ว เป็นคนกินไว แล้วก็สิอิ่มเลยเด้บัดทีนี้ <laughs> นี่หมู หมู กินโปมเด้ กินคำใหญ่เด้ จิ้มมัน จิ้ม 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 โอ้ กินผู้เดียวกินจั่งใดก็ได้ <laughs> กินผู้เดียว ที่จริงกินหมูกระทะนี่ต้องกินกับหมู่หลายๆ คนเนาะ อ๋อ ตาม แซ่บแท้ ว่าสิอิ่มแล้วเด้นี่ บ่อิ่มดอก บ่เบิดบ่แล้วดอกมื้อนี้ หนีไฟซะ นี่ เบิดนี่ ก็สิพอ ค่ะ พอในรอบออกสื่อ <laughs> รอบบ่ออกสื่อก็สิมีต่อ <laughs> ว่าซั่น อิหยังจั่งใด อู้ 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 ไหม้โพดหลายกะ อันเส้นมันไหม้โพด เคลียร์ออกหน่อยเด้อ ไหม้โพดหลายก็ได้เห็นว่า จ้ะ อีสานพี่น้องกบินทร์บุรีนะ เดี๋ยวไปกินอยู่หน้าร้านนะ ค่ะ แต่น้ำจิ้มไม่มีขายที่หน้าร้านนะคะ ถ้าเราสะดวกไปกินที่ร้าน ไปทานที่ร้านก็ทานได้ค่ะ แต่น้ำจิ้มมีขายออนไลน์นะ นี่นะคะ เบิ่ง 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 มันเข้มข้นอีหลีเด้ นี่ นี่ เลิศ เบิดเลย จวด <laughs>